มันดีกว่าที่คิดมันดีต่อหัวใจเพราะเธอเลยใช่ไหมหัวใจเลยปั่นป่วนเคยปิดมันเอาไว้ไม่ใครสุดท้ายใจก็ร่วนยิ้มเธอคอยมา่วนจนต้องรักเพียงแค่เธอแค่คนเดียวก่อนนั้นอ,อยากใช้ชีวิตลำพังไม่ต้องฟังไม่ต้องแครไม่ต้องห่วเงเะงไรชีวิตซ ก็ไมแอบดอนใครไม่มีใครก็ไม่มีภาระไม่ต้องจิไม่ต้องจะไม่ต้องมีนะครับจนวันนี้ได้รู้จากความรักก็เพราะเธอมันดีกว่าที่คิดมันดีต่อหัวใจเพราะเธอเลยใช่ไหมหัวใจเลยปัปู่นเคยปิดมันเอาไว้ไม่ใครสุดท้ายใจก็รวนิ้มเธอคอยมาป่วนจน